สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีครับสวัสดีกับผมตั้มนาโคย่าครับผมนะฮะวันนี้อยู่ location ที่แบบเหมือนมาถ่ายรายการผีเลยเห็นไหมครับผมนะฮะก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้ชมบรรยากาศที่แบบ ธรรมชาติธรรมชาติบ้างครับผมนะฮะโอเคครับผมนะคลิปนี้ครับผมบอกได้เลยฮะคลิปนี้ผมไม่ได้มาสร้างความแตกแยกให้กับพี่น้องประชาชนหรือในสังคมของเรานะครับผมนะฮะคลิปนี้เป็นการแสดงออกความคิดเห็นนะครับผมนะฮะแสดงออกถึงความคิดเห็นว่า เราคือคนไทยฮะเรามีสิทธิ์ออกปากออกเสียงนะฮะเราเป็นประเทศที่ประชาธิปไตยนะครับผมนะฮะดังนั้น ผมก็วิงวอนให้รัฐบาลและก็ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นฟังนะครับฟังเสียงของประชาชน ให้มากที่สุดครับผมนะฮะดังนั้นคลิปนี้ฮะ ผมขอเสียงประชาชนแล้วกันนะฮะผมขอเสียงประชาชนว่านะครับ คุณอยากให้รัฐบาลนะฮะ อุ้มสายการบินหรือไม่เอาเงินภาษีของประชาชนนั้นไปอุ้มสายการบินหรือไม่นะฮะไปกู้เงิน เป็นหลายแสนล้านนะฮะมาอุ้มเพื่อให้สายการบินไทยเนี่ยไปรอด หรือ คุณจะให้สายการบินนี้เจ๊งนะฮะถ้าอยากให้สายการบินนี้เจ๊ง กด1หรือถ้าคุณอยากให้สายการบินนี้เจ๊ง กด2นะครับ นะฮะฟังอีกครั้งนะครับผมนะฮะ คุณแสดงความคิดความเห็นครับผมนะฮะพิมพ์คอมเมนต์นะครับผมว่า คุณอยากให้ สายการบินนี้ เจ๊งกด1นะครับคุณไม่อยากให้รัฐบาลนั้นคุณไม่อยากให้รัฐบาลนั้น กู้ภาษีเอาภาษีของเรานั้นนะฮะแล้วก็กู้เงิน ต่างชาติมา อุ้มให้สายการบินนี้อยู่ต่อ กด2นะครับสิ่งนี้ครับผมไม่ได้มาสร้างความแตกแยกผมบอกได้เลยฮะ ผมไม่ได้มาสร้างความแตกแยกนะครับผมนะฮะเพียงแต่ ถ้า คนรักท่านประยุทธ์ ท่านก็กด2ได้เลยนะฮะถ้าคนรักท่านประยุทธ์ท่านคนรักที่ รักรัฐมนตรี รักรัฐบาลชุดนี้กด2ได้เลยผมไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านี้ผมไม่ได้ว่านะครับแต่ถ้าใครอยากให้ เจ๊ง นะครับโดยไม่ต้องไปอุ้มแล้วนะครับกด1นะฮะอันนี้ไม่ได้มาสร้างความแตกแยกแต่ นี่คือทุกเสียงของประชาชนนะครับนี่คือทุกเสียงของประชาชน นะครับฟังให้ดีนะครับนี่คือทุกเสียงของประชาชนที่เรานั้นจะ ร่วมกันนะฮะเพื่อให้ประเทศไทยนั้นเดินต่อไปได้นะครับเดินต่อไปได้แล้วก็ให้เรานั้นผ่านพ้นวิกฤตนี้นะฮะวิกฤตนี้ก็แย่อยู่แล้วครับวิกฤตของโควิดนี้ก็แย่อยู่แล้วแต่เราต้อง มา เดือดร้อนนะฮะ เดือดร้อนกับไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันผุดขึ้นเป็น วันๆนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้ยังไม่ทันหายเรื่องนี้โผล่มาอีกแล้ว นะครับไม่รู้บริหารยังไง นะฮะ เรื่องนั้นหายเรื่องนี้ผุดเรื่องนี้หายผุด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  มันเป็นอะไรที่ว่าเฮ้ย มันอะไรนักหนานะฮะสสแต่ละท่าน นะฮะขนแป้งนะฮะบุกป่า โอ้ยืมนาฬิกาคนตายก็มี นะฮะอย่างเหมือนเพลงที่ผมแต่งขึ้นมานะฮะเหมือนเพลงผมแต่งขึ้นมาเพลงปลายย้วยหัวคุดนั่นเองนะฮะเพลงปลายย้วยหัวคุดตอนนี้ผมปล่อยมาก็หลายๆเพจนั้นเอาไปลงเยอะแยะมากมายแล้วก็ ยอดวิวก็ถล่มทลายแล้วคนคอมเมนต์แบบถล่มทลายอย่างมากสำหรับเพลงนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมแล้วก็ขอบคุณ ที่มาให้ความคิดเห็นนะฮะ ทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบนะฮะเพลงนี้ ผมไม่อยากเข้าไปตอบอะไรมากครับผมนะเพราะว่าเพลงนี้ผมทำมาเพื่อประชาธิปไตยนะฮะเราคือประชาธิปไตยดังนั้น ผมด่าว่ารัฐบาลนะฮะเพลงนี้คุณก็ด่าผมมาได้นะฮะด่าผมมาได้ผมจะไม่ตอบโต้เลยฮะ มีความสุขถ้าท่านด่าแล้วท่านมีความสุขท่านด่าแล้ว นะครับพ่อแม่ยกมรดกให้ ท่านมีอยู่มีกินดีกับการบริหารรัฐบาลชุดนี้ นะฮะ เพื่อนฝูงรักนะฮะด่าผมแล้ว คนเดินไปไหนคนก็มีขอถ่ายรูปคนรักคนชอบ เจ้านายขึ้นเงินเดือนให้ขึ้นโบนัสให้ถ้าด่าผมแล้วได้ ความสุขกลับมาหาท่าน ด่าได้เลยนะครับเพราะผม ทำเพลงนี้ด่ารัฐบาลนะฮะผมไม่ได้สร้างความแตกแยกนะฮะ ฟังเพลงผมให้ดีผมไม่ได้มาปลุกระดมฟังเพลงผมไม่ดีนะแต่คนที่ชอบเพลงผมนั้นขอบคุณมากๆที่รับชมขอบคุณมากๆแล้วก็ช่วยแชร์เพลงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะ ขอให้ทุกท่านนั้นปลอดภัยแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้น นะครับ มีอยู่มีกินไม่เดือดร้อนนะฮะไม่เดือดร้อนชาวบ้านไม่เดือดร้อนสังคมนะครับผมนะฮะขอให้พ้นวิกฤตนี้ ในเร็ววันครับผมนะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากแล้วครับผมนะวันนี้ผมตั้มนาโคย่าลาไปก่อนนะครับก็กดจิ้มสัมผัสหน้าจอฮะกดชมเพลงประยุยหัวคุดด้วยนะครับแล้วกดนี้ให้จิ้มสัมผัสหน้าจอฮะวันนี้ ผมตั้มนาโคย่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ